สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้จะเอาเด็กๆลงแล้ว วันนี้จะเอาเด็กๆลงแล้วกุมาร เจ้ากุมารลงประทับที่แล้วหลังจากมาฉลองปีใหม่แล้วนะจ๊ะ หลังจากฉลองปีใหม่แล้วก็ จะได้ มาประทับสถานที่เดิม มาประทับสถานที่เดิม เก่งทั้งนั้นเลยกุมารลูกพ่อเก่งทั้งนั้นเลย องค์พระกฤษณะ เนี่ยครับทุกปีก็ต้องทำแบบนี้ ทุกปีก็ต้องทำแบบนี้อัญเชิญลงมาเลี้ยงแล้วก็จะอัญเชิญขึ้น ที่เดิม เชิญขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิม จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนไม่เป็นไรนะ นี่องค์ใหญ่นี่ อัฐบดีนาคาองค์อัฐะ เจ้าของคลื่นสถานีวิทยุในองค์อัฐานี่สวยงามกว่าเพื่อนเลย พี่ใหญ่เขานี่อัฐานี่เก่ง อัฐาน่าจะอยู่ตรงนี้นะ พี่ใหญ่น่าจะอยู่กลาง พี่ใหญ่น่าจะอยู่กลางนะ พี่ใหญ่น่าจะอยู่กลาง องค์พระกฤษณะ กฤษณะน่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ให้ถูกตำแหน่งนะลูกนะ ครบหรือยังครบแล้ว อยู่ที่เดิมแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของพวกนี้ก็ ลูกอมลูกอะไรก็ เดี๋ยวขึ้นถวายเหมือนเดิมนะครับ ทุกปีก็จัดแบบนี้ มะนาว นี่ยางมะตูมนี่นะครับ นี่มะตูมนี่ก็เอามาไหว้องค์พระพิฆเนศ หอม มะตูมนี่หอม หอม มะตูมนี่หอม เป็นอย่างนี้เขาก็ลูกอม ก็มาไหว้เหมือนกันนะ วันนี้ก็เป็นวันอัญเชิญลง วันนี้เป็นวันอัญเชิญลงประทับที่เดิม หลังจากมาฉลองปีใหม่ วันนี้พ่ออัญเชิญพวกเจ้าลงมา พวกเจ้าก็สถิตประสิทธิอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ แล้วก็รอเปิดโชคลาภให้กับพ่อพ่อแม่แม่ผู้ที่เข้ามาบนมาอะไร เดี๋ยวพวกนมพวกอะไรก็รอไหว้ รอไหว้ปีโป้อะไรก็รอไหว้ ที่เข้ามาเป็นลัง เอามาถวายเป็นลัง ก็รอไหว้ปีโป้ นี่ อย่างนี้ปีโป้ที่เขาชอบเข้ามาแก้บน เขาเอามาแก้บน อยู่ที่นี่ก็จัดทุกปีนั่นแหละ จัดทุกปีทุกๆปี วันปีใหม่ ให้ลูกเขาได้มีพลัง มีคนมากราบมาไหว้ เขาก็จะได้มีพลัง นะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่หลายหลายทั่วทุกสารทิศที่เข้ามาพึ่งพาบารมี ปู่สนชัยก็ สาธุทุกท่านทุกคนที่มีความรักแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็มีความจริงใจมาเลี้ยงลูกกุมาร มาเลี้ยงลูกกุมาร ให้มีพลังดูแลช่วยกันลูกหลายคน ลูกหลายคนอาจารย์สนชัยก็โอ้ย ลูกอยากมาอยู่ด้วย อยากมาช่วยดูแลพ่อ พ่อก็ยินดี พ่อก็ยินดี รับเลี้ยงลูกทั้งนั้นแหละที่มาอยู่แล้วดี ช่วยพ่อทำงาน อยู่แล้วทำให้พ่อได้ผ่อนหนักเป็นเบา นี่นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ปีใหม่ ขอให้กุมารลูกพ่อทุกท่านทุกองค์ได้ช่วยเหลือ ใครตั้งจิตอธิษฐานขอพรยังไง ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ธุรกิจการงานของเขาให้เลื่อนให้ไหลนะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำถูกต้องแล้วก็ขอให้อัฏฐะลูกพ่อกุมารลูกพ่อ จงช่วยพ่อทำงาน จงดูแลมนุษย์ ผู้ที่มาขอพรขอบารมีจงประสิทธิ ประสบกับความสำเร็จในชีวิตในเบื้องหน้าต่อไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ